ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่191ตามไปปกป้องภรรยา เสี่ยวเป่าได้ยินแล้วเขาใช้มือตบแขนท่านแม่เบาๆอย่างตื่นเต้นดีใจทันทีเนะเนะคือท่านพ่อรูปงามท่านแม่รีบหยุดรอสิ ทว่าเยี่ยนอวีไม่ได้สนใจ นางพุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่แม่น้ำเย่หมิง นางถึงกับไม่ได้ยินเสียงของต้าซือมิ่งทว่านางรู้ว่าเขาตามนางมาแล้ว หากเป็นเมื่อก่อนนางคงหยุดรอเขาแต่ในตอนนี้นางไม่มีเวลามาสนใจเขาเพราะนางสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าใต้แม่น้ำเย่หมิงมีพลังที่นางคุ้นเคยเคลื่อนไหวอยู่ เสี่ยวอิงหรือ เยี่ยนอวีในตาเคร่งขรึมก่อนจะเพิ่มความเร็วขึ้นในชั่วขณะที่เด็กน้อยตบแขนนาง นางก็พาเด็กน้อยดำลงไปใต้ทะเลแล้วส่วนต้าซือมิ่งที่ตามมานั้นเขาก็ทำได้เพียงตามลงไปในน้ำด้วย และในขณะเดียวกัน เสียงดังโครมครามดังออกมาจากใต้พื้นดินอย่างต่อเนื่องราวกับมีสายฟ้าผ่าระเบิดออกจากส่วนลึกของชั้นดินทำเอาเหล่าสามัญชนโยตูที่แม้จะคุ้นชินกับภัยพิบัติแล้วก็ยังตื่นตกใจ ทว่าทหารลาดตระเวนเมืองโยตูก็จัดแจงให้ชาวเมืองหนีแล้วรีบหนีเร็วเข้าน้ำจะท่วมแล้วไม่รีบวิ่งอีก ยังยืนนิ่งกันอยู่ทำไมเล่า ฝูงคนจำนวนมากในโยตูเพิ่งจะตั้งสติได้ พวกเขาเห็นมวลน้ำที่ราวกับม่านฟ้ากำลังเคลื่อนตัวมาทางพวกเขาจากทิศเหนือและมันยังหนาขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆด้วย เพียงชั่วขณะหนึ่งผู้คนก็เห็นเกลียวคลื่นสีขาวโถมเข้าหาพวกเขาราวกับสิงโตแผ่นดินพังทลายลงในชั่วขณะราวกับทวยเทพกำลังใช้ขวานเล่มใหญ่ฟาดฟันโลกมนุษย์อย่างโกรธกริ้ว บ้าเอ๋ย รีบหนีเร็วเข้า เหล่าสามัญชนเมืองโยตูต่างสละทิ้งทรัพย์สินของตนพวกเขาอุ้มบุตรและพาภรรยาของตนวิ่งไปทางภูเขาที่อยู่นอกเมืองทางทิศใต้อย่างเอิกเกริกแล้ว แม่เจ้า อานุภาพของคลื่นน้ำครั้งนี้ใหญ่โตกว่าคลื่นที่พวกเขาเคยเจอมาทั้งหมดในชีวิตนี้พวกเขาตกใจจนขาอ่อนแทบจะวิ่งหนีมิได้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน หนี ทุกคนรีบหนี ทหารลาดตระเวนลนลานจนเหงื่อไหลพรากพวกเขาถึงกับมิอาจสนใจความเสียหายที่มาจากแผ่นดินไหวได้เพราะคลื่นน้ำที่ถาโถมใส่ของแม่น้ำเย่หมิงอยู่ในระดับที่ทำลายล้างโลกแล้ว ทั่วทั้งเมืองโยตูก็เริ่มเปิดใช้งานป้องกันระดับสูงเกราะคุ้มกันนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นกลางอากาศมันแทบจะไม่สามารถขวางกั้นคลื่นยักษ์ย้ายราวทวยเพศที่กระทกริ้วได้แต่ก็เพียงพอที่จะยื้อเวลาให้เหล่าสามัญชนหนีตายได้ แต่แล้ว ตูม ตูม คลื่นสะเทือนของแผ่นดินไหวก็ทำลายค่ายกลคุ้มกันของเมืองโยตูอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ความเคลื่อนไหวที่มาจากส่วนลึกของใต้ผืนดินฉีกระบบคุ้มกันอันแข็งแกร่งของเมืองโยตูออกอย่างเกรี้ยวกราดราวกับหัตถ์แห่งเทพ หนีเร็ว ไม่ต้องเก็บของแล้วรีบหนีเร็ว ทั่วทั้งเมืองโยตูเหลือเพียงเสียงกรีดร้องตะโกนหวนให้หน่วยลาดตระเวนหน่วยคุ้มกันเมืองและกองทัพโยตูต่างออกโรงแต่ถึงกระนั้นคลื่นน้ำที่ซัดกระหน่ำราวกับทำลายล้างโลกก็กลืนกินชีวิตเหล่าสามัญชนไปมากมายแล้ว จบกัน อินหลิวเฟิงสีหน้าซีดเผือดถึงแม้โยตูเป็นเมืองที่เกิดภัยน้ำท่วมทุกปีทว่าในช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมานี้เขาไม่เคยเห็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวเช่นนี้มาก่อนมันทำลายล้างเมืองโยตูภายในชั่วพริบตาภายใต้พลังของมันเกราะคุ้มกันที่เป็นแหล่งรวมพลังของผู้แข็งแกร่งมากมายก็กลายเป็นเต้าหู้ที่ถูกบดและนี่เป็นภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนี่ก็เป็นอุทกภัยใหญ่หลวงที่อาจนำภัยพิบัติสู่เมืองหลวงตามที่นักบวชโยตูทำนายไว้ทว่าการเกิดขึ้นของมันมาเร็วกว่าที่นักบวชทำนายไว้ประมาณ1 เดือน สิ่งที่น่ากลัวคือ ตุบ จวินอั้นหยวนในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสของทุกคนถึงแม้เขาจะอยู่ในอันดับสองรองจากต้าซือมิ่งเขาไปถึงที่หมายแทบจะเวลาเดียวกันกับไม่เอ๋อทว่าเขากลับลงไปแม่น้ำเย่หมิงไม่ได้เขาถูกดีดออกมา และไม่เอ๋อที่พุ่งตัวลงไปในน้ำอีกฝั่งหนึ่งนางก็ถูกดีดออกมาเช่นกัน นางตกใจจนเผยสีหน้าไม่สู้ดีนักคุณหนูใหญ่ เกิดอะไรขึ้นจวินอั้นหยวนเองก็มีสีหน้าไม่สู้ดียิ่งกว่า เกรงว่าคุณหนูใหญ่ไม่ให้พวกเราลงไปไม่เอ๋อที่ตั้งสติได้ก็ทำความเข้าใจแล้ว แล้วนางยังอุ้มเด็กน้อยลงไปด้วยจวินอั้นหยวนไม่เข้าใจ ไม่เอ๋อแสดงสีหน้าหงุดหงิดเพราะว่าพวกเราเฝ้าคุณชายน้อยไว้ไม่อยู่จวินอั้นหยวนไม่รู้จะพูดอะไรดีสีหน้าของเขาเยเกก็ว่าเดิม ในขณะเดียวกัน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่192ชาปนสถาน เยี่ยนจือเสาเอ้อเหมาและอินหลิวเฟิงที่ปรากฏตัวพวกเขาต่างกระโดดลงไปในแม่น้ำอย่างไม่ลังเลและก็ถูกดีดออกมาทีละคน เยี่ยนจือสาวกระวนกระวายเสี่ยวอวีเอ๋อ เกิดอะไรขึ้นสีหน้าอินหลิวเฟิงดูไม่ดีเช่นกันลงไปตรวจสอบไม่ได้แล้วหรือ คุณหนูใหญ่ไม่ให้พวกเราลงไปไม่เอ๋อพูดซ้ำอีกครั้ง สีหน้ายังคงไม่สู้ดีนักรอก่อนเถอะ แล้วเสี่ยวเป่าหลักเยี่ยนจือสาวอดถามไม่ได้เสี่ยวอวีเอ๋อพาลงไปด้วยหรือพวกเราลงไปไม่ได้สักคนแต่นางกลับพาเสี่ยวเป่าลงไปจะไหวหรือไม่ ประเด็นคือพวกเราเฝ้าพ่อคุณทูลหัวไว้ไม่อยู่อินหลิวเฟิงรู้ตัวดีทว่าเมื่อครู่นี้เหมือนกับว่าข้าจะได้กลิ่นอายของต้าซือมิ่งเขาลงไปด้วยแล้วใช่หรือไม่ใช่แล้วอินสวินอี้ที่ไม่รู้ว่ามาถึงตั้งแต่เมื่อใดเขาก็ยืนยันการคาดเดาของบุตรชายต้าซือมิ่งปราดมหาสำนักเยี่ยนและก็ลูแคกแล้วก็เด็กคนนั้นลงไปกันหมดแล้วเกือบไปแล้วเกือบหลุดปากเสียแล้ว อินสวินอี้เว้นจังหวะไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อไปว่าสถานการณ์ในยามนี้อันตรายนัก อั้นหยวนเจ้ากลับสำนักไปก่อนเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ส่วนหลิวเฟิงเจ้าก็อย่าอยู่ที่นี่เลย จงไปค่ายใหญ่นานซานเอ้อเหมาเจ้าตามไปด้วยจวินอั้นหยวนสีหน้าพลันเปลี่ยนท่านอ๋องคิดว่าอุทกภัยครั้งนี้อาจจะกระทบค่ายใหญ่นานซานหรือ อินหลิวเฟิงกำลังจะตอบใต้แม่น้ำเย่หมิงกลับมีเสียงระเบิดดังตูมดังกว่าเดิม เกลียวคลื่นแม่น้ำราวกับเหล่าสัตว์ป่าคืบคลานออกจากใต้แม่น้ำออกมาปรากฏตัวสู่โลกมนุษย์ รีบไปเร็วเข้าอินสวินอี้ออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ก็ไก่รอเรือรอเรือรอเรือ เสียงที่ดังออกมาจากแม่น้ำเย่หมิงราวกับเสียงขู่คำรามเกรี้ยวกราดของสัตว์ร้ายก่อนที่มันจะกลายเป็นศีรษะมังกรศีรษะหนึ่งในเวลาต่อมาตามด้วยเสียงก้องดังครืนประหนึ่งเสียงฟ้าร้องดังออกมาจากแม่น้ำเมืองโยตูทั้งเมืองสั่นสะเทือนราวกับว่าผืนแผ่นดินจะถูกพลิก ให้ตายเถิดจวินอันหยวนหายวับไปจากที่เดิมทันทีเขารู้ว่าสถานการณ์รุนแรงกว่าที่เขาคาดคิดไว้มากเพราะว่าเขามองเห็นเกลียวคลื่นที่กลายเป็นศีรษะมังกร มันคือศีรษะแห่งมังกรในตำนานที่เป็นผู้กุมต้นกำเนิดของน้ำมันสามารถสร้างคลื่นเรียกลมเรียกฝนสร้างอุทกภัยทำลายล้างโลกและเปลี่ยนสีของแม่น้ำได้อย่างฉับพลัน ข้าไปด้วยอินหลิวเฟิงพาเอ้อเหมาไปอย่างว่องไว ทว่าทั้งสองยังไปได้ไม่ไกลศีรษะแห่งมังกรที่ก่อตัวจากคลื่นยักย้ายก็ไม่สามารถพุ่งขึ้นกลางอากาศ มันยังถูกดึงลงไป นี่มันอินสวินอี้ชะงัก ในตาไม่เอ๋อมีแสงประกายว่าผ่านคุณหนูใหญ่แน่นอน เซียวอวีเอ๋อเยี่ยนจือสาวไม่ค่อยอยากเชื่อ อินสวินอี้กลับคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของต้าซือมิ่งท่านนั้นมากกว่า แต่แล้ว ลงมา เสียงตวาดเบาๆดุจเสียงดนตรีดังออกมาจากใต้แม่น้ำเย่หมิงศีรษะมังกรที่ล่าถอยและหายไปในทันทีอย่างขี้ขลาดก็พิสูจน์แล้วว่าไม่เอ๋อพูดได้แม่นยำนัก อินสวินอี้ เซียวอวีเอ๋อจริงๆหรือนี่เยี่ยนจือสาวตะลึงงัน ลูกหนูตัวน้อยที่ห้อยอยู่บนตัวของเม่ยเอ๋อก็ตะลึงท่านแม่คนงามนั่นเก่งกาจจริงๆโชคดีที่เขาสำรวมตัวมาตลอดไม่ได้ทำให้นางโกรธ อินสวินอี้กลืนน้ำลายอย่างไม่รู้ตัวจะว่าไปแล้วคุณหนูใหญ่ของพวกเจ้ามาจากที่ใดกันแน่ ที่ที่เก่งที่สุดเม่ยเอ๋อตอบอย่างภาคภูมิรอหน่อยเถอะคุณหนูใหญ่จะคุมอุทกภัยได้เร็วๆนี้หากต้าซือมิ่งนั่นไม่เข้ามายุ่งเสียก่อน ฮืออินสวินอี้นอกจากยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าควรพูดอะไร เยี่ยนจือสว่างใจลงไม่น้อยไม่ว่าอย่างไรมีน้องเล็กที่เก่งย่อมดีกว่ามีน้องเล็กที่อ่อนแอดูท่าตัวแปรเดียวในตอนนี้ก็คือต้าซือมิ่งท่านนั้นแล้ว ท่านอ๋องต้าซือมิ่งท่านนี้เป็นศัตรูหรือมิตรกันแน่ขอรับเยี่ยนจือสาวอยากรู้มาก มิตรอินสวินอี้ตอบอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ไม่เอ๋อกลับไม่เชื่อหวังว่าเป็นเช่นนั้น ไม่เพียงแต่นางไม่เชื่อเยี่ยนอวีที่อยู่ใต้น้ำก็ไม่เชื่อ ต้าซือมิ่งก็ไร้คำพูดเมื่อเขาพบกว่าเขาเองก็ถูกมารดาของเจ้าก้อนมอมแมมกีดกันไว้แล้วเขาถูกกีดกันด้วยชั้นของกระแสน้ำที่เลือนราง กันข้าไว้เช่นนี้เลยหรือในตาประกายสีม่วงของต้าซือมิ่งรีลงเล็กน้อยจากนั้นใต้ตาของเขาก็มีแสงสีม่วงส่องออกมาทำให้เขาเห็นแม่ลูกคู่นั้นที่อยู่ใต้แม่น้ำได้อย่างชัดเจน อาเนะอาเนะเนะเด็กน้อยยังโบกมืออบอ้วนของตนเองไปทางท่านพ่อของเขาอย่างที่เขาสัมผัสได้หากไม่ใช่เพราะถูกท่านแม่ของเขาอุ้มไว้เด็กน้อยคงว่ายไปหาแล้ว ต้าซือมิ่งที่มั่นใจแล้วว่าแม่ลูกคู่นี้ไม่เป็นอะไรมุมปากของเขาก็เผยยิ้มขึ้นอย่างไม่รู้ตัวเขามองไปที่เยี่ยนอวีที่อุ้มเด็กน้อยไว้แต่บัดนี้ฝ่ายหลังหันหลังให้เขา ทว่าเยี่ยนเสี่ยวเป่ากำลังตบลำคอของท่านแม่อาเนะเนะอาเนะเนะท่านแม่ท่านแม่ท่านพ่อรูปงามน่าเหมือนกับว่าจะเป็นท่านพ่อรูปงามที่ตามเสี่ยวเป่ามา มาแล้วหรือเยี่ยนอวีลูบีสะล้นน้อยๆของเด็กน้อยก่อนจะเบนความสนใจไปจากหลุมดำที่อยู่ตรงหน้า นางจึงสัมผัสถึงกลิ่นอายของต้าซือมิ่งที่ไม่หลบซ่อนแล้ว แม้เยี่ยนอวีจะตกใจเล็กน้อยแต่นี่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร นางส่งเสียงไปทางต้าซือมิ่งว่าในเมื่อมาแล้วก็ลงมาเถอะ ตอนที่193เร็วดีนัก เสียงอันนุ่มนวลดั่งเสียงดนตรีของเยี่ยนอวีดังสะท้อนเข้าไปในใจของต้าซือมิ่งทันทีทำให้เขาชะงักไปครู่หนึ่งทว่าในเสียงของเยี่ยนอวียังมีพลังลึกลับซ่อนอยู่ด้วย เมื่อพลังลึกลับสัมผัสต้าซือมิ่งถนนอันเลือนรางสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมันลอยอยู่ระหว่างต้าซือมิ่งและหลุมดำที่อยู่ข้างหน้าเยี่ยนอวี ทันใดนั้น ตูม หมอกสีดำไหลทะลักออกมาจากหลุมดำมวลหนาทึบพร้อมกลิ่นเหม็นของมันพุ่งเข้าใส่ต้าซือมิ่งทันทีทำเอาเยี่ยนเสี่ยวเป่าที่เห็นเหตุการณ์ตกใจอาเนะ เสี่ยวเป่าไม่กลัวนะเยี่ยนอวีตบหลังจองเด็กน้อยเบาๆก่อนจะหันไปมองต้าซือมิ่งที่ถูกหมอกหนาปกคลุมคนนั้นมุมปากนางเผยยิ้มถือเป็นดอกเบี้ย อาเนะเยี่ยนเสี่ยวเป่าจับเสื้อของท่านแม่ของเขาไว้ด้วยความกังวลอาเนะเนะอาเนะเนะท่านแม่ท่านแม่นั่นคือของที่ไว้จับท่านพ่อรูปงามหรือ ทว่าครั้งนี้เยี่ยนอวีที่เข้าใจตรงกับเด็กน้อยในเบื้องต้นแล้ว นางก็ตอบว่าน่าจะจับเขาไม่ได้ แต่ก็ทำให้เขาหนีไปไหนมิได้และไม่สร้างปัญหา อะเยี่ยนเสี่ยวเป่าไม่เข้าใจทว่าเขาก็ไม่มีเวลาครุ่นคิดแล้วเพราะพลังของต้าซือมิ่งเล็ดลอดออกมาจากกลุ่มมวลหมอกสีดำแล้วแส้แสงสีม่วงพันกันเป็นตาข่ายหนาแน่นก่อนจะค่อยๆคลุมหมอกสีดำไว้ อาเนเนะเยี่ยนเสี่ยวเป่าชี้ไปด้วยความตื่นเต้นทันทีอาเนเนะท่านพ่อรูปงามจะออกมาแล้ว ไม่เลวแข็งแกร่งพอเยี่ยนอวีพยักหน้าอย่างพึงพอใจนิ้วเรียวขาวดั่งหิมะของนางก็เคาะไปที่หลุมดำที่อยู่ข้างกายแสงสีม่วงเข้มปรากฏขึ้นเหนือหลุมดำก่อนจะรวมตัวเป็นลายเส้นแสงแห่งดาวเหนือเจ็ดดวง วิ่ง วึงวึง ความเคลื่อนไหวไร้ที่มาปะทุขึ้นพร้อมกัน ผ่านไปครู่หนึ่งม่านหมอกสีดำส่งกลิ่นเหม็นก็ทะลักออกมาจากหลุมดำราวกับน้ำป่าไหลหลากและมันก็พุ่งไปทางต้าซือมิ่งประหนึ่งฝูงหมาป่าที่โหยหิวกำลังจะกัดกินเขา เห็นได้ชัดว่าหมอกหนาเมื่อครู่นี้นั้นเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยหมอกที่ทะลักออกมาในยามนี้ถึงเป็นอาหารจานหลักที่เยี่ยนอวีมอบให้ต้าซือมิ่ง อะเยี่ยนเสี่ยวเป่าตะลึงงันหากไม่ใช่เพราะมีม่านบางๆชั้นหนึ่งคุ้มกันเขาออกจากน้ำในแม่น้ำไว้ อาการตะลึงงันของเขาคงทำให้เขาสำลักน้ำจนร้องไห้ไปแล้ว ต้าซือมิ่งที่ติดอยู่ในมวลหมอกหนาแน่นและเหม็นนั้นก็แสดงสีหน้าเยเกเล็กน้อยเพราะว่ามวลหมอกนี้เหม็นมากจริงๆกลิ่นของมันเหม็นราวกับปลาเค็มที่บูดจนส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ดังนั้นข้าได้นางแล้วทิ้งจริงๆต้าซือมิ่งแสดงสีหน้าประหลาดเขาไม่รู้ว่าควรแสดงความคิดในใจของตนอย่างไรตัวเขาเองมั่นใจเต็มร้อยว่าเขาไม่เคยปฏิบัติไม่ดีกับผู้ใดเพราะว่าเขาเป็นพรหมจารีพรหมจารีพรหมจารีคำสำคัญต้องพูดย้ำ3 ครั้ง ทว่าคำยืนยันนี้ช่างอ่อนแอและซีดเซียวเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาในฉบับย่อคนนั้นยิ่งเมื่อคิดถึงสัมผัสพิเศษระหว่างเขาและเด็กน้อยคำยืนยันก็ยิ่งไร้น้ำหนัก หรือว่าข้าต้องกลับไปตำหนักซือมิ่งอีกครั้งเพื่อสำรวจตนเองต้าซือมิ่งราชสำนักที่ตกอยู่ในความคิดแปลกประหลาดตาของเขาพลันกระตุกเขาไม่คิดเลยว่าเขาต้องสำรวจร่างพรหมจารีของตนในวันหนึ่ง เมื่อต้าซือมิ่งราชสำนักที่มีอารมณ์ความคิดประหลาดได้เผชิญเหตุการณ์น่าอัศจรรย์เหล่านี้ใบหน้าของเขาก็แสดงอาการพูดไม่ถูกอาการพูดไม่ถูกเหล่านี้ยังทำให้เขานึกขึ้นได้ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้ามารดาของเจ้าก้อนมอมแมม เขาควรเอ่ยปากพูดอะไรเป็นคำแรก ข้าทำอะไรเจ้าไปใช่หรือไม่ เจ้าก้อนน้อยคือลูกของข้า พวกเรา ก่อนหน้านี้ต้าซือมิ่งคิดเพียงว่าเขาต้องมารับเด็กน้อยเป็นลูกทว่าบัดนี้เขาเพิ่งคิดได้ว่าเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกโดยเฉพาะเมื่อท่านแม่ของเด็กน้อยจำทุกอย่างได้มีเพียงเขาที่จำอะไรไม่ได้เลย ซือต้าซือมิ่งพลันรู้สึกปวดฟันขึ้นมาสำหรับเขาที่ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้นั้นนี้ย่อมไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีเท่าไรนักเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบเกินไป ทว่าไม่ว่าอย่างไรเขาในตอนนี้ก็ทำได้เพียงยอมรับบททดสอบที่มารดาของเด็กแจกให้บททดสอบที่ไม่ธรรมดาเท่าไรจนทำให้เขาอดแสดงสีหน้าอย่างคนหมดหนทางออกมาไม่รู้ตัว หมอกหนาส่งกลิ่นเหม็นที่กำลังกัดกร่อนเกราะคุ้มกันของต้าซือมิ่งที่กำลังเหม่อลอยอยู่นั้นท้าทายโรครักความสะอาดของต้าซือมิ่งไม่หยุดเมื่อเขาตั้งสติขึ้นได้เขาก็ค่อยๆรวบรวมพลังจนกลายเป็นแสงสว่างเจิดจ้าอันน่ากลัวชั้นหนึ่ง ผ่านไปเพียงครู่หนึ่ง ตอนที่194ล่าสาวงามล่าจนถึงตัวต้าซือมิ่ง ดูสิ สถานการณ์ที่ดีขึ้นทำให้อินหลิวเฟิงที่ไม่ต้องไปค่ายใหญ่หนานซานแล้ว เขาก็กลับมาอีกครั้งและเป็นคนแรกที่พบว่าใต้แม่น้ำเย่หมิงมีแสงสีม่วงเจิดจ้าเปล่งออกมา อินสวินอี้ก็เห็นเช่นกันนี่มัน พลังอันยิ่งใหญ่ไม่รีบเข้าใกล้ผิวแม่น้ำที่ปั่นป่วนดวงตาของนางเปล่งประกายแสงสีแดง เยี่ยนจือเสามีไหวพริบเฉียบแหลมเขาเอ่ยว่าข้ารู้สึกว่าใต้แม่น้ำเย่หมิงน่าจะกลับสู่ภาวะปกติแล้วเหมือนกับว่าพลังไม่มั่นคงนั่นกำลังถูกกำจัดไปไม่รู้ว่าข้าคิดไปเองหรือไม่ เกรงว่าเจ้าจะคิดไปเองจริงๆข้าไม่เห็นรู้สึกเช่นนั้นเลยอินหลิวเฟิงไม่รู้สึกอะไรจริงๆทว่าอินสวินอี้กลับสัมผัสได้เล็กน้อยเขารีบออกคำสั่งว่าเอ้อเหมา เจ้ารีบไปเชิญเหล่านักบวชจากสำนักจวินจือมา มิต้องท่านอ๋องพวกข้ามาแล้วขอรับกลิ่นอายอันแรงกล้าจากทางทิศใต้มาถึงในขณะที่อินสวินอี้ออกคำสั่งก่อนที่นักบวชทั้ง6นายในชุดคลุมสีดำจะปรากฏตัวบนศีรษะของพวกเขายังสวมมงกุฎขนนกสีดำทองเหมือนกันด้วย นักบวชทั้ง6นำโดยผู้อาวุโสสูงสุดที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดชั่วขณะที่เขาปรากฏตัวนั้นเขาก็คารวะอินสวินอี้ ท่านอ๋องพวกข้าสัมผัสถึงความผิดปกติของแม่น้ำเย่หมิงแล้วจึงรีบเร่งเดินทางมา ท่านอ๋อง นักบวชที่เหลือ5นายต่างคานว่าอินสวินอี้ อินสวินอี้กลับโบกมือกล่าวว่าอย่าเพิ่งมากพิธีตอนนี้เลยพวกเจ้ารีบไปดูพลังที่อยู่ใต้แม่น้ำเย่หมิงว่าถูกสยบแล้วใช่หรือไม่ นักบวชทั้ง6นายก็เป็นคนคล่องแคล่วหลังจากได้รับคำสั่งของอินสวินอี้พวกเขาก็กระจายกันลงไปในแม่น้ำเย่หมิงทว่าพวกเขาลงไปไม่ได้ อ้อต้าซือมิ่งกางค่ายควบคุมไว้คงไม่ต้องการให้ผู้ใดลงไปวุ่นวายอินหลิวเฟิงรีบอธิบาย นักบวชที่ถูกดีดออกมาเพิ่งจะตั้งสติได้พวกเขาจึงรีบใช้จิตสัมผัสบนค่ายกลที่อยู่เหนือพายุทะเลจากนั้นพวกเขาก็พบว่าพลังที่แต่เดิมพวกเขาทำนายไว้ว่าจะระเบิดกลายเป็นมหาอุทกภัยนั้นสงบลงแล้วจริงๆเรื่องนี้ทำให้หัวหน้านักบวชรู้สึกตื้นตันนักท่านอ๋อง นายท่านน้อย ภัยอันตรายใต้แม่น้ำถูกกำจัดแล้วจริงๆขอรับหากสถานการณ์ดำเนินเช่นนี้ต่อไปแม่น้ำเย่หมิงจะสงบลงได้อย่างรวดเร็ว น้ำจะลดลงภายใน1วัน ดีจังเลยอินหลิวเฟิงตบหน้าผากเบาๆด้วยความดีใจต้องพึ่งต้าซือมิ่งจริงๆด้วยไม่สิก็ไม่แน่ กูไหนในอาจจะเป็นคนช่วยไว้ก็ได้ ไม่ว่าอย่างไรล้วนเป็นเรื่องดีอินสวินอี้ถอนหายใจโล่งอกหลิวเฟิง เจ้าไปแจ้งกองทัพและสำนักวินจือหลังจากน้ำลดแล้วอย่าเพิ่งปล่อยให้สามัญชนกลับเมืองเป็นการชั่วคราวรอให้ต้าซือมิ่งและท่านปราชญ์มหาสำนักเยี่ยนขึ้นมาแล้วค่อยวางแผนต่อไป ขอรับข้าไปเดี๋ยวนี้อินหลิวเฟิงผ่อนคลายลงไม่น้อยเขาพาเอ้อเหมาออกไปทำงานต่อแล้ว ทว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอินหลิวเฟิงหรือโยตูอินสวินอี้ก็ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าแม้อุทกภัยครั้งนี้สงบลงแล้วแต่วิกฤตของโยตูเพิ่งจะเริ่มขึ้นณตำหนักราชสำนักในวังหลวงตี้ชิวเสียงรายงานแหลมสูงของขันทีดังขึ้นทูลฝ่าบาท เศร้าซือมิ่งกู้แห่งตำหนักซือมิ่งขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เชิญเสียงอันน่าเกรงขามของจักรพรรดิสงบลง ไม่นานกู้หยวนซูก็เดินตามขันทีราชสำนักเข้ามากลางตำหนักราชวังนี้เป็นตำหนักที่จักรพรรดิหยวนคังประทับทรงงานและเป็นตำหนักที่เหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่เข้าเฝ้า หลังจากที่กู้หยวนซูเดินผ่านพรมทางเดินสีแดงแสนยาวแล้วจึงเห็นจักรพรรดิหยวนคังประทับบนบัลลังก์ทว่านางมิได้ตั้งใจดูเพราะการสบตาจักรพรรดินั้นเป็นสิ่งมิควร หม่อมฉันหยวนซูคารวะจักรพรรดิเพคะกู้หยวนซูคารวะอย่างไม่แข็งกร้าวและถ่อมตนจนเกินตัวทั้งใบหน้าและท่าทีของนางยังสง่างดาม เมื่อจักรพรรดิหยวนคังที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เห็นสาวงามเช่นนี้แล้วย่อมจิตใจเบิกบานจนแสดงความนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยซูเอ๋อมิต้องมากพิธีลุกขึ้นเถิด ขอบพระทัยฝ่าบาทกู้หยวนซูลุกขึ้น นางพบว่านอกจากมีคนรับใช้ของจักรพรรดิในตำหนักแล้วยังมีขุนนางผู้ใกล้ชิดฝ่าบาทอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือเฉาหมิงเฉิงขุนนางท่านนี้เคยไปสำนักชางอู่เมื่อไม่นานมานี้ ใต้เท้าเฉาเชิญขันทีที่เป็นที่ไว้ใจของจักรพรรดิหยวนคังก็เชิญให้เฉาหมิงเฉินออกไปขันทีท่านนี้ทราบดีว่าเส้าซือมิ่งกู้นั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดาสำหรับจักรพรรดิหยวนคัง กระหม่อมขออำลาเฉาหมิงเฉินในฐานะที่เป็นขุนนางใกล้ชิดฝ่าบาทก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งขององค์จักรพรรดิที่มีต่อเส้าซือมิ่งงดงามท่านนี้มิใช่ความสัมพันธ์ที่จักรพรรดิปฏิบัติต่อเบื้องล่างทั่วไป เพียงแต่ว่า ก่อนที่เฉาหมิงเฉินจะออกไปเขาก็อดเหลือบมองกู้หยวนซูไม่ได้และก็เปรียบเทียบเส้าเซียมซื่อมิ่งกลุ่มถูกขนานนามว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งต้าสยากับคุณหนูใหญ่เยี่ยนท่านนั้น จากนั้นเขาก็ส่ายศีรษะทันทีเขารู้สึกว่าความงามของกู้หยวนซูก็มีเพียงเท่านี้เมื่อเปรียบเทียบกับคุณหนูใหญ่เยี่ยนแล้วนางก็แค่ พองามเท่านั้น และท่าทีเล็กน้อยเหล่านี้ของเขาจักรพรรดิหยวนคังก็เห็นหมดแล้วทำให้เขาคิดถึงบทสนทนาที่เขาเพิ่งคุยกับขุนนางท่านนี้เมื่อครู่นี้ได้งามเพียงใดงามสู้ซูเอ๋อได้หรือไม่ เฉาหมิงเฉินไม่ทันตอบคำถามนี้กู้หยวนซูก็มาแล้วทว่าท่าทีส่ายศีรษะและถอนหายใจของเฉาหมิงเฉินก็ตอบคำถามของเขาชัดเจนแล้ว หรือว่าคุณหนูใหญ่เยี่ยนท่านนั้นงดงามกว่าซูเอ๋อมากจากพันดิหยวนคังเกิดคำถามในใจแต่แล้วเขาก็ได้คำตอบอย่างรวดเร็วเพราะเฉาหมิงเฉินที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนนางคัดเลือกสาวงามนั้นความสามารถในการประเมินความงามของเขาก็เป็นที่ยอมรับของจักรพรรดิหยวนคังในระดับสูงแล้ว จากนั้นกู้หยวนซูก็ประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อนางพบว่าจักรพรรดิหยวนคังที่ปฏิบัติต่อนางต่างจากผู้อื่นนั้นกำลังเหม่อลอยฝ่าบาทเพคะ อ้อมีเรื่องอันใดจักรพรรดิหยวนคังตั้งสติสีหน้ากลับคืนปกติ กู้หยวนซูก็หลุบตาลงกล่าวว่าอุทกภัยแม่น้ำเย่หมิงเกิดขึ้นแล้ว มีส่วนหนึ่งกระทบวังหลวงทางด้านโยตูมิสามารถควบคุมอุทกภัยครั้งนี้ได้เพคะ ดีจักรพรรดิหยวนคังแสดงสีหน้าคาดเดายากเราขอบัญชาให้เจ้าไปยังโยตูนำตัวท่านอ๋องแห่งโยตูและ คุณหนูใหญ่เยี่ยนท่านนั้นมาพบข้าที่วังหลวง ตอนที่195นางคือนางในฝันของเรา กู้หยวนซูชะงักเล็กน้อยนางเข้าใจได้หากจักเชิญโยตูอ๋องมาเพราะนางรู้ดีว่าโยตูอ๋องเป็นกษัตริย์แห่งแว่นแคว้นองค์สุดท้ายที่ถือครองอำนาจแห่งต้าสยาท้ายที่สุดต้องถูกกำจัดอยู่ดีทว่าคุณหนูใหญ่เยี่ยนท่านนั้น เราได้ยินว่านางอยู่โยตูอย่าปล่อยให้นางอยู่ต่อพามาพบเราพร้อมกันจักรพรรดิหยวนคังในบัดนี้ชักจะเริ่มอยากรู้แล้วว่าสตรีที่ถูกเฉามิงเฉินยืนยันว่างดงามกว่ากู้หยวนซูนั้นจะงดงามเพียงใด ทว่ากู้หยวนซูย่อมคาดเดาความคิดของจักรพรรดิหยวนคังมิได้ นางในคราวนี้ก็มิได้คิดมากตอบเพียงว่าเพคะหม่อมฉันไปจัดการเดี๋ยวนี้ จักรพรรดิหยวนคังพยักหน้าเล็กน้อยพาเฉินขั้วไปด้วยหากโยตูไม่ให้ความร่วมมือเราอนุญาตให้เจ้าใช้กำลัง หม่อมฉันทราบแล้วเพคะกู้หยวนสุคาระก่อนจะถอยออกไปอย่างอ่อนช้อยงดงามสำหรับจักรพรรดิหยวนคังแล้วท่าทีนางราวกับดอกโบตันที่พลิ้วไหวตามสายลมช่างงามยิ่งนักทำให้จักรพรรดิหยวนคังแสดงความอ่อนโยนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสู้เอ๋อดูแลตนเองให้ดี เราให้ผู้พิทักษ์นายหนึ่งไปปกป้องเจ้า กู้หยวนซูชะงักก่อนจะคุกเข่าลงอย่างดีใจท่าทีนางยังคงอ่อนช้อยไร้ที่ติหม่อมฉันขอบพระทัยองค์จักรพรรดิที่ทรงดูแล เจ้ารู้ว่าเราดูแลก็ดีแล้วไปเถิดพระพักตร์ที่เคร่งขรึมของจักรพรรดิหยวนคังยากนักที่จะเผยรอยยิ้มเมื่อเขายิ้มแล้วก็ให้ความรู้สึกราวกับหิมะน้ำแข็งกำลังละลาย จักรพรรดิหยวนคังได้รับพันธุกรรมชั้นดีของตระกูลสยาโหวเขาไม่เพียงมีท่าทีสง่างามใบหน้าของเขายังคมเข้มอายุก็ยังหนุ่มยังแน่นเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มสง่างามมากความสามารถ ทว่าในสายตาของกู้หยวนซูแล้วเขาย่อมสู้ต้าซือมิ่งราชสำนักผู้มีบุคลิกดีท่าทีง่าราวเทพสวรรค์มิได้แน่นอนว่าในสายตาของคนทั่วไปหลังจากได้เห็นต้าซือมิ่งแล้วจักรพรรดิหยวนคังก็เทียบต้าซือมิ่งไม่ติดเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือความสามารถ หลังจากที่กู้หยวนซูออกไปแล้วจักรพรรดิหยวนคังที่ละสายตาออกจากหญิงงามแล้วดวงตาของเขาก็สุกสว่างราวกับคนที่ไม่ลุ่มหลงในความงามเรียกเฉาหมิงเฉินกลับมา เรามีเรื่องจะถามเขา พะยะค่ะขันทีในตำหนักก็รีบออกจากตำหนักและเชิญเฉาหมิงเฉินที่ยังไม่จากไปกลับมาฝ่ายหลังยังทูลธุระในมือไม่หมด เขาจึงเพียงแค่ออกมารอหน้าตำหนักเท่านั้น เมื่อเฉาหมิงเฉินกลับเข้าไปในตำหนักจักรพรรดิหยวนคังก็กล่าวว่าเราเห็นสีหน้าเมื่อครู่ของเจ้าคุณหนูใหญ่เยี่ยนท่านนั้นงดงามกว่าซูเอ๋อมากใช่หรือไม่ เฉาหมิงเฉินชะงักเขาไม่คิดว่าเมื่อครู่นี้ฝ่าบาทยังมีพระทัยมาสนใจเขาเขาคิดว่าความสนใจทั้งหมดของฝ่าบาทจะถูกเซ้าซือมิ่งกู้ดึงดูดไปหมดแล้วเสียอีก ผ่านไปครู่หนึ่งเฉาหมิงเฉินจึงรีบผงกศีรษะกล่าวว่าใช่พะยะค่ะงดงามกว่ามากกระหม่อมถึงกับมิสามารถบรรยายความงามของคุณหนูใหญ่เยี่ยนได้เพราะกระหม่อมคิดว่าประโยคที่ว่ามาฉาดจมวรีปักสีตกนภาเพียงพอต่อการบรรยายความงามของเซ้าซือมิ่งกู้เท่านั้น มิสามารถบรรยายความงามของคุณหนูใหญ่เยี่ยนได้เลย เช่นนั้นหรือในตาจากพันดิหยวนคังลุกวาวเล็กน้อยเจ้าว่าสิ พะยะค่ะใช่แล้วพะยะค่ะกระหม่อมวาดได้แต่ว่ากระหม่อมคิดว่าถึงแม้ฝีมือการวาดของกระหม่อมจะสูงส่งเพียงใดก็มิสามารถถ่ายทอดความงามของคุณหนูใหญ่เยี่ยนออกมาได้ทั้งหมดอย่างมากที่สุดก็แค่ครึ่งหนึ่งของความงามของนางหรือบางทีอาจจะเพียงแค่2หรือ3ส่วนเท่านั้น เมื่อพูดถึงเยี่ยนอวี เฉาหมิงเฉินก็มีอาจสงบอารมณ์ลงได้ถึงแม้เขาจะถูกปฏิบัติไม่ดีเมื่อครั้นอยู่สำนักชางอูแต่เขาก็มีอาจโกรธเกลียดยอดหญิงงามเช่นนั้นลงได้ งดงามช่างงดงามจริงๆ เฉาหมิงเฉินจินตนากรถึงความงามของเยี่ยนอวีพลางกางกระดาษวาดรูปออกอย่างร้อนรนโดยไม่สนใจมารยาทในตำหนักเป็นครั้งแรกเขาลงไปนอนวาดบนพื้นทันที นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จักรพรรดิหยวนคังได้เห็นเฉาหมิงเฉินมีท่าทางเสียการควบคุมเช่นนี้ทว่าเขาที่อยากเห็นความงามของเยี่ยนอวีเป็นอย่างมากนั้นก็มิได้ตำหนิแต่อย่างใด เฉาหมิงเฉินทุ่มสมาธิทั้งหมดไปที่การวาดเยี่ยนอวีออกมาจนแทบจะลืมเวลานั้นบัดนี้ก็ผ่านไป2ชั่วยามแล้วในระหว่างนั้นจักรพรรดิหยวนคังยังเสวยกระยาหารไปแล้วด้วย จักรพรรดิหยวนคังที่เตรียมตัวไปงีบเมื่อพระองค์ก้าวเท้าลงจากบัลลังก์ก็เดินไปข้างกายเฉาหมิงเฉินทว่าฝ่ายหลังไม่รับรู้อะไรเลยเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับความงามวิไลของเยี่ยนอวีอย่างไม่อาจถอนตัวได้ จักรพรรดิหยวนคังที่แต่เดิมมีสีหน้าปกตินั้นเมื่อเขาเห็นรูปวาดที่เฉาหมิงเฉินจวนจะวาดเสร็จแล้วก็ตกตะลึงไปในทันทีในตาของเขายังเปล่งประกายแสงเจิดจรัส คือนาง จักรพรรดิหยวนคังสีพระพักตร์เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาผลักเฉาหมิงเฉินที่กำลังหมกมุ่นกับการวาดออกและถือรูปวาดที่ยังไม่เรียบร้อยขึ้นมากางต่อตาตนเองอย่างระมัดระวังคือนางจริงๆด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ